โอเค ในเมื่อมีคนเรียกร้องมาให้ทำเยอะขนาดนี้ก็ต้องจัดสักหน่อยละกันครับผม สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมขุนเขาครับผมและวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องจักรวาลอุลตร้าแมน part ที่สามซึ่ง part นี้ก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผมไม่มี part ต่อแล้วนะครับผมอ้าวพี่ทำไมไม่มี part ต่อไม่ทำต่อแล้วเหรอใช่ครับไม่ทำต่อแล้วครับเพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็ตามในซีรีส์นั่นแหละครับผมของอุลตร้าแมนครับผมก็ถ้าดำเนินตามเนื้อเรื่องก็สุดได้แค่นี้แหละนะครับผมซึ่ง part สามนี้นะครับผมก็จะเป็นการเล่าเรื่องต่อจาก part ที่แล้วครับผมซึ่งเป็น part ที่สองอะเนาะใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมไหนๆก็เป็น part สุดท้ายแล้วผมก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับผมเพราะว่าคลิปนี้ผมตั้งใจทำมากเลยนะครับผมอ๋อแล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าภาพนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับผมก็เรื่องโจโจ้นั่นแหละครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดเรื่องนี้อยู่นะครับผม โอเค ก่อนเราจะไปเริ่มคลิปกันก็ต้องฝากกด like กด share กด subscribe นะครับผมแล้วก็ไปเริ่มคลิปกันเลย ไปเลย let's go การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าทาโร่เขาอยากแข็งแกร่งเหมือนพวกพี่น้องของตัวเองจึงไปฝึกวิชากับเจ้าพ่ออุลตร้าจนเขาแข็งแกร่งและไร้เทียมทานจนเป็นที่ยอมรับในหมู่ของพี่น้องตัวเอง วันหนึ่งทาโร่และพี่น้องได้ข่าวว่ามีกุ้ยข้างถนนนามว่าแกนคิงออกไถตังชาวดาวอุลตร้าไปทั่วเพื่อผดุงความยุติธรรมเหล่าพี่น้องอุลตร้าจึงออกปกป้องชาวดาวอุลตร้าทุกคนเพื่อป้องกันไม่ให้มันมาไถตังอีกรอบหนึ่ง ในเมื่อการต่อสู้ครั้งนี้มันมีผลประโยชน์อยู่ทาโร่และพวกพี่น้องได้ทำการไถตังแกนคิงจนหมดสภาพแต่ใช่ว่าแกนคิงจะหมดสภาพไปได้อย่างง่ายๆมันลุกขึ้นกลับมาอีกรอบและทำการลุมสกรัมพี่น้องอุลตร้ากลับทำให้เหล่าพี่น้องอุลตร้าไม่มีทางเลือกจึงทำการสิงร่างทาโร่และเปลี่ยนร่างของทาโร่ให้กลายเป็นร่างซูเปอร์อุลตร้าแมนทาโร่นั่นเอง และพวกเขาก็ได้ลุมกระทืบแกนคิงจนหมดสภาพและก็ไม่กล้าไถตังไปอีกยาวหลายปีต่อมาเอ็มเพอเรอร์ได้กลับมาอีกครั้งคราวนี้มันกลับมาพร้อมกับความมุ่งมั่นมันได้ดับแสงจากดวงอาทิตย์เพื่อไม่ให้แสงจากดวงอาทิตย์ส่องมาถึงโลกได้ตอนนั้นทำให้โลกเข้าสู่วิกฤตโกลาหลครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์อุลตร้าแมนเมบิอุสและอุลตร้าแมนฮิคาริเห็นท่าไม่ดีจึงออกมาปกป้องโลกแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไร้ค่าอยู่ดีไม่ต้องให้เสียเวลามาต่อสู้เอ็มเพอเรอร์ได้ทำการดีดนิ้วด้วยถุงมือ Infinity Stone ทำให้เมบิอุสและฮิคาริหายไปในพริบตา แต่ด้วยแรงใจอีกแล้วแรงใจของพวกพ้องที่ส่งไปถึงอุลตร้าแมนฮิคาริและอุลตร้าแมนเมบิอุสทำให้สองคนนี้รวมร่างกันพร้อมกับพวกพ้องในหน่วยไกส์เจแปนทำให้พวกเขากลายเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสร่างฟีนิกซ์เบฟแต่ถึงอย่างนั้นพลังของเมบิอุสฟีนิกซ์เบฟก็ยังไม่สามารถเอาชนะเอ็มเพอเรอร์และฆ่ามันลงได้จึงต้องมีกระสอบทรายแห่งจักรวาลมาช่วยด้วยอีกแรงทำให้สามารถเอาชนะเอ็มเพอเรอร์ลงไปได้ เป็นอันปิดตำนานจักรพรรดิแห่งความมืดวันหนึ่งมีไอ้เต้าอ้วนตัวหนึ่งนามว่าซารัตแถมยังตัวอ้วนหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักด้วยมันชอบปลอมตัวเป็นอุลตร้าแมนเพื่อไปเล่นตลกคาเฟ่หาเงินประทังชีวิตไปวันๆวันหนึ่งซารัตนึกสนุกไปขโมยกิก้าเบเทอร์ไลเซอร์จากไหนมาก็ไม่รู้ มันบุกไปที่คุกอวกาศปลดปล่อยพันธนาการให้กับเจ้าแห่งความมืดคนใหม่ผู้เป็นตำนานของตัวร้ายซีรีส์อุลตร้าแมน ในที่สุดภัยพิบัติระดับจักรวาลก็กลับมาอีกครั้ง ทาโร่ที่ก่อนหน้านี้ได้ไปตัวตัวกับเบเลียวก็หมดสภาพเกินเยียวยาหมอไม่รับเย็บ ตอนนี้มันก็กลับมาเยือนนครแห่งแสงอีกครั้งแล้ว เหล่าอุลตร้าแมนทั้งเมบิอุส พาวเวิร์ด เกรส ซีนอน แม็ก แช็ค ชัก และอุลตร้าวูแมนเบสเข้าต่อสู้กับเบเลียว แต่ผลสุดท้าย เบเลียวสามารถมาถึงหอคอยพลาสมาสปาร์คได้แล้ว และตอนนี้มันก็กำลังจะชิงไป แต่ทว่ามันก็ถูกเจ้าพ่ออุลตร้าขัดขวางเอาไว้ ทั้งสองจึงเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน แต่ด้วยพละกำลังของมันที่มีมากกว่าเจ้าพ่อ และมีลูกเล่นที่มากกว่าเจ้าพ่ออีกเหมือนกัน จึงสามารถเอาชนะเจ้าพ่ออุลตร้าที่เป็นหน่วยพิทักษ์อวกาศคนนี้ไปได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดมันได้อีกต่อไปแล้ว มันขโมยพลังงานพลาสมาสปาร์คซึ่งเป็นพลังงานเดียวของเหล่าอุลตร้าแมนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่งผลทำให้ดาวอุลตร้าตกมาอยู่ในสภาวะน้ำแข็งเหมือนครั้งอดีตที่ผ่านมา อุลตร้าแมนเมบิอุสที่สามารถปลดพันธนาการของเบเลียวได้ก็กลับไปที่ดาวอุลตร้า แต่ทว่าดาวก็กลายเป็นน้ำแข็งไปซะแล้ว จิตของอุลตร้าแมนและเซเว่นได้บอกกับเมบิอุสให้ไปพาตัวเรย์ผู้ถือครองพลังเรออนิกส์ไพ่แห่งโกโมล่าเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้กับเบเลียวและชิงพลังงานพลาสมาสปาร์กกลับคืนมา แต่จู่ๆหายนะที่ไม่ควรจะเกิดก็เกิดขึ้น เมื่อสลาแมนด้า โดราโก เบมสตาร์ปรากฏตัวออกมาจากน้ำแข็งแบบงงๆ อยู่ๆก็มีสัตว์ประหลาดปรากฏตัวขึ้นมาเฉยเลยซะงั้น ซึ่งก็ไม่ต้องงงไปเพราะมันเป็นฝีมือของเอเลี่ยนชาเพลนั่นเอง ทันใดนั้นซาโตชิก็ปรากฏตัวขึ้นมาไม่ใช่น้ำมันโมโรบุชิดันหรืออุลตร้าเซเว่นของเรานั่นเอง เซเว่นทำการใช้อาคาถาอัญเชิญเรียกมิคลัสวินดอมและแองกิลัสออกมา เข้าทำการต่อสู้กับสามสัตว์ประหลาดอย่างดุเดือดเลือดพล่าน ท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถรุมกระทืบเหล่าสามสัตว์ประหลาดและเอเลี่ยนชาเพลและสามารถเอาชนะไปได้อย่างง่ายดายซะเหลือเกิน หลังจากรวบรวมทีมกันได้แล้ว พวกเขาก็ตัดสินใจออกเดินทางไปยังสุสานสัตว์ประหลาด เพราะเบเลียวมันก็ต้องไปที่สุสานสัตว์ประหลาดเพื่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างแน่นอน ทางด้านเพื่อนๆของเรก็ออกตามหาเรไปซะทั่ว และจู่ๆก็มีเอเลี่ยนซัตตอนโผล่มาเพื่อหวังจะมายึดยาน แต่จู่ๆก็มีเจ้าหัวทองนามว่าชินอสึกะปรากฏตัวมาจากไหนไม่รู้กระโดดถีบซัตตอนออกนอกยานไป อสึกะบอกว่าเขาคืออุลตร้าแมนไดนาและเขาก็จะอาสาไปช่วยเรด้วยอีกคน ไหนๆก็หลงมาที่มิตินี้แล้วก็ขอมีส่วนร่วมหน่อยละกัน ตัดสลับภาพมาทางเด็กคนหนึ่งที่ผมได้เคยกล่าวไว้ใน part สอง เขาถูกส่งตัวมาให้กระทืบและตอนนี้เขาก็ยังคงอยู่ในสภาพนั้นเหมือนเดิม ตัดมาทางด้านเบเลียวที่ตอนนี้กำลังสุ่มการ์ดโปเกมอนหวังได้ตัวดีๆไปบุกดาวอุลตร้า แต่สุดท้ายก็มีแต่ความเกลือ เบเลียวจึงนำพากองทัพโปเกมอน rank F เตรียมพร้อมบุกดาวอุลตร้าทันที แต่ยังไม่ได้ทันพาตุ๊กตุ่นไปบุกดาวอุลตร้า เบเลียวก็โดนบาทาจากพระสุธาถีบหน้าแหกไปกับพื้น ซึ่งในขณะนั้นเหล่าทีมของเมบิอุสก็มาถึงสุสานสัตว์ประหลาดพอดี เลยไม่รอช้าควักโปเกมอนคลาส เอส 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 อาร์ ของเขาโกโมราเข้า battle กับเหล่าโปเกมอนของเบเลียวทันที
What?
งานเข้าแล้วเบเลียวต้องเผชิญหน้ากับเหล่านักรบแห่งแสงถึงตั้งสี่คนกับอีกหนึ่งตัวเลยเหรอเนี่ย แต่ว่าสำหรับเบเลียวน่ะของแค่นี้
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs>
และจู่ๆเบเลียวก็ทำสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
無駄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 。
やろう。ディオ。
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。せっかく祖父のジョセフが私のザワールドの正体を試験終了チャイム直前まで問題を解いている受験生のような必死こいた気分で教えてくれたというのに。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう、では十分近づくがよい。
เมื่อเบเลียวรู้ว่าเขาไม่สามารถเอาชนะเด็กคนนี้ได้ เขาจึงควบคุมโกโมร่า ซึ่งก็ส่งผลทำให้ร่างต้นของโกโมร่าอย่างเลถูกควบคุมไปด้วยเช่นกัน แต่ด้วยแรงใจของพวกพ้องที่มีต่อเลทำให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เมื่อไม่มีทางเลือกเบเลียวต้องใช้การ์ดไพ่ใบสุดท้ายอัญเชิญโปเกมอนในตำนานออกมา แต่สุดท้ายธรรมะย่อมแพ้อธรรม เอ้ย ธรรมะย่อมชนะอธรรม ทุกคนรวมพลังกันสาดพลังใส่เบเลียวจนปลิวออกไปไกลสุดลูกหูลูกตา และสุดท้ายซีโร่ก็นำพลังพลาสมาสปาร์กกลับมาสู่ดาวอุลตราอีกครั้ง จนเขาได้รับขนานนามว่าวีรบุรุษแห่งดาวอุลตรา จากเด็กผู้ถูกกระทืบสู่วีรบุรุษในทุกวันนี้ อ้อ ลืมไปเซเว่นยังไม่ตายนะจ๊ะ ยังรอดอยู่ คำคมประจำคลิปนี้ คุณสามารถเป็นวีรบุรุษได้ แต่ต้องผ่านดงมาก่อน คุณถึงจะเป็นยิ่งกว่าวีรบุรุษ คือกระสอบทราย
จบบริบูรณ์จ้า。